สวัสดีค่ะ ใครเห็นคลิปนี้นะคะ ผ่านมานะคะ ผ่านมาแสดงว่าเจ้ากรรมนายเวรเปิดทางให้คุณแล้วนะ ให้คุณอธิษฐานนะ อาจารย์จะสับไพ่นะคะ จะหยิบไพ่ออกมาหนึ่งใบ อาจารย์จะสื่อและอธิษฐานจิตว่า คนที่เห็นคลิปนี้ทำกรรมอะไรมา ติดกรรมอะไร ทำไมชีวิตถึงติดขัดนะคะ อาจารย์จะเป็นคนหยิบไพ่ออกมานะ อธิษฐานจิตกันไว้นะคะ ว่าคุณติดกรรมอะไรที่ทำให้ชีวิตคุณติดขัดนะคะ อาจารย์จะหยิบไพ่มาหนึ่งใบนะ อธิษฐานจิตกันไว้นะคะ ให้บารมีครูบาอาจารย์นะคะ อาจารย์หยิบไพ่มาแล้วนะคะ นะ อธิษฐานจิตนะ คนที่เห็นคลิปนี้นะคะ ใครที่เคยทำแท้งหรือหลุดลูกนะคะ บุญที่คุณทำมานะคะ อานิสงส์เขาก็ได้รับนะคะ แต่มันไม่สามารถลบล้างในวิบากกรรมได้ ให้คุณนะคะ อโหสิกรรมบ่อยๆนะคะ แล้วให้นั่งสมาธินะคะ สวดมนต์นั่งสมาธิแผ่เมตตาให้กับดวงวิญญาณเด็กนะ แล้วจะเปิดทุกอย่างนะคะ อะไรที่คุณติดขัดอยู่ ปัญหาครอบครัว ปัญหาการเงิน ปัญหาการงาน ชีวิตมีแต่แย่ๆอะไรนะคะ ให้คุณขอขมากรรมนะ การที่เราเบียดเบียนชีวิตใครสักคนนะคะ แล้วเราทำบุญมันลบล้างกันไม่ได้นะคะ ขอโทษ ขออโหสิกรรมในสิ่งที่เราผิดพลาดนะคะ ที่เราทำให้เขาไม่ได้เกิดนะคะ พยายามสำนึกในวิบากกรรม ขอขมากรรม ขอโทษเขาบ่อยๆนะคะ แล้วคุณจะโชคดี แล้วคุณจะมีโชคมีลาภนะคะ ให้หมั่นเจริญภาวนา นั่งสมาธินะคะ ให้คุณนั่งสมาธิและแผ่เมตตานะคะ น้อมบารมีองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า พระแม่ธรณี พญายม ท้าวจักรโลกบาลทั้งสี่นะคะ ช่วยนำบุญกุศลที่จากที่คุณได้นั่งกรรมฐานนี้ ส่งให้กับวิญญาณเด็กนะคะ ให้เขามารับนะคะ แล้วได้โปรดอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าด้วย หากคำนี้นะคะ คำทำนายนี้แม่นนะคะ หรือตรงกับจิตของคุณ หรือวิบากกรรมของคุณนะคะ ให้คุณพิมพ์ว่าสาธุนะ แล้วเราจะปลดนะคะ ปลดวิบากกรรมไปด้วยกัน ด้วยการขอขมากรรมนะคะ อธิษฐานจิตนะคะ สาธุนะคะ สาธุ สาธุนะคะ ขอให้เจ้ากรรมนายเวรเปิดทางให้นะ ให้ชีวิตคุณมีแต่เจริญรุ่งเรืองนะ ในวันที่เราสำนึกผิดในครั้งนี้นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ